บนี่ครับแซ่บเลย
อีวันมานั่งพี่มันบัง
แม่
สุดยอดเลยครับ
มันตับแม่
ไก่ดำแซ่บอีหลีนี่ โอ้อบไก่ดำครับเฮาเรียบร้อยเนาะ
หาข้ามพอดีนี่
ก่อนอื่นต้องขออภัยในเสียงพัดลมด้วยครับเด้อ
สองสามสี่ห้า
นี่นะครับ ไก่ดำนี่ครับไก่ดำแซ่บๆนี่ครับแซ่บเลย
อีวันมานั่งพี่มันบัง
แม่
สุดยอดเลยครับ
มันตับแม่
ไก่ดำแซ่บอีหลีนี่ โอ้อบไก่ดำครับเฮาเรียบร้อยเนาะ
เจ้าคือเสียงของใหญ่
เดี๋ยวสิมาสับเด้อ
พ่อบอก
สับเลยครับผม
กินไปเรื่อยๆเลย
อบไก่ดำ
เรียกเอาใส่น้ำแข็งก็ได้กินน้ำเปล่า เออกูก็อยากอยู่
โอ้แต่แซ่บแต่ว่า เดี๋ยวให้เซฟตองสับแล้วนะให้มันกินนำกันนะครับเด้อ
เอาของหวานเอาหนูเอากิน
ไก่
สับก่อน
หาข้ามหุ้ยเก่งจังเลย
บ่สุก
สิสุกบ่สุกได้จังได๋
กินได้โตบ่ได้กินแค่ได้เขา
บ่สุกเด้ออย่ากินเด้อเด็กน้อยมันสิเบิด นี่แหละครับผ้าขาวเฮามื้อนี้ปุ้ยคักแน่นะครับ ไก่อบ สับเรียบร้อยครับไก่ดำเด้อครับนี่
ฮะ
หมกปลาโอ้ยกับข้าวเด็กน้อยตำฮุงกุนเชียง
แล้วมาอีก
ต้มไก่ ต้มไก่ดำต้มไก่บ้าน มาครับมาผู้ใด อยู่ ห่างไกลบ้านบ่ได้กลับ บ้านกลับมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ เอาครับมาเด้อทุกคนนี่แหละครับผมครัวจิ๊ดลิ๊ดมีสำนีแหละครัวน้อยๆครับครัวบ่ใหญ่ มีสำนีแหละแนวกินบ่หลาย <laughs> มากินนำกันครับผม ผู้ใดอยู่ไกลและอยู่ไกลก็มาเลย บ่มีหมู่กินข้าวเปิดช่องผมครับกินนำกันมื้อนี้ คิดว่าบ่มีกล้องเด้อ มาแต่เจ้าของ
มันก็ใหม่เพิ่นแนะนำ
อะไรต้องไม่เดียว เดี๋ยวหน่อไม้ หน่อไม้เดียวตำหุ่งบ่ ตำหุ่งกับตำหุ่งใส่หอย ที่มันก็ได้ตำหุ่งใส่หอย ตำหุ่งใส่หอยที่เสียบ
ลองตามมา
มันซ้ำกัน
อืม ครับ
เอามาพูดแซ่บก็เหมือนเก่า แต่ว่าแม่ยังไม่ได้
เอาอยู่กัน
นี่ระเบิด
โอ้
มาก
เก็บ
เจ็บแขว
ว่ายจางไว้
มันว่าแถวมันซี่กันมันตำเหนียกเขาสั่น
อันนี้มกปลาป่ะ
เหม็นฟันผุด
ไม่รู้แม่แล้วว่ามันเครียดจริงๆสิพาไปโรงพยาบาล มันสุดก็สีพูไว้ มันตำเหนียกเขาสั่น
อืมผมนี่มา
มันตำเหนียกอ่ะ
นี่ก็
ชาวบ้านเรามันอยู่กับแม่เดียว
มันก็ไม่ช่วยคนไม่เสีย
ต้มไก่ดำแซ่บเลย
มา
อันมาหุ้งกับเพชร
นี่ครับไก่ดำ แซ่บน้ำกัน มันก็แซ่บเลยครับมักแซ่บก็แซ่บรสชาติมันก็ยกระดับก็ไก่บ้านหน่อยนึง ทอดกุนเชียงมาจากไหนคุณยี่เชียงบ่
มึงมีเหี่ย มึงมีเสีย
แล้วมื้อหลังแต่ก่อนเฮ็ดไอ้ข้าวผัดกุนเชียงให้กิน
อืมแม่นแบบ เดี๋ยวคือบุญเส้นเมื่อเด้อ
บ่ข้าวผัดกุนเชียงให้กิน
หมดเลยบ่หมดเลยบ่เด้อ
ผัดแหนมกับแซ่บ
ว่ากินกับผัดอันนี้
เออเดี๋ยวถูกกินนี่ละ
ผัดแหนม
มีไอ้กุนเชียงความข้าวผัดไม่ได้กัน
เย็น
เอาผัดแหนมมาแซ่บ
แม่เปิดตัวอยู่เลยทุก
โอ้ โหนี่ก็เราจะที่เจ็บ
โอ้ยแม่เพชร
ความมุ่งโตเลย
เป็นยัง เพื่อจะมุ่งมา
เออ
แบบนี้อ่ะ ไม่ว่าเลย
ห้องไงก็หนีเนี่ยไปเฮ็ดเฮ็ดว่า คือเป็นรถ ลูกก็ ห้อนดิ้นในห้องเลย
พี่อ้อ กินข้าว
ปีกมันแหมดีครับ
อืม
ยำเลย
อืม บัดนี้จะไปปีนเด้อบัดนี้ เอาจังซี่เนี่ยมันจังบ่ได้ไปกินนั่นแบบใหม่ๆนะ
แล้วก็เริ่มเจอว่ามักแบบแหมหมดเลย
อืมเดี๋ยวเพิ่นเห็นไหม
เดี๋ยวบ่บอกย่ายเลยอบนี่เฮียน้อง
มันน่าสงสาร
แม่บ่กล้า ฮะ แม่บ่กล้า
แม่บ่กล้า
เป็นหยัง
บ่ไปแม่
พี่ก้อยกินมกไข่มกปลาไป
แม่คือว่าบ่ เอ้าแม่เฮ็ดบ่เป็นแม่ก็บ่กล้าบายตัวเนาะตัวเฮ็ดเป็นตัวก็กล้าบายตัว
เดี๋ยว ใน YouTube ผม
เอา
เอ้า อบแม่
แม่สิบอก
ไฟตั้งไฟแม่แม่คือบอกเลย
แม่สิบอก เด็
ตอนนี้หลานกับ
กระดอกกระดูกกระแหนเนี่ย
ยายครับ เดี๋ยวกันก่อนแป๊บนึง
เอามากินไง อบไก่
เออ
อืมถาม
บ่ถึง
พอแล้ว
มาม่าหน่อยบ่ถึงอบไป
ก็ให้ลาลายค่ะ
นะถามก่อนพัดตัวนั้น
ตอนเหลือง
ต้อง
กินมือก่อน
เคลียร์ออก เคลียร์ออกหนังมันก็บ่กิน ไป
เอาแบบนี้
ปาดกินไก่ ปิ้งไก่หลังมันเพิ่มเสียบเนี่ย
ผู้ใดเคลียร์
มีแต่แม่เนี่ยน่ะเล่นกิน
ไปเหรอ
มันเป็นหยัง
มันกินจังซี่ลูกเจ้านะ
คือแม่คือน้ำกับหูก็ไปโอ้ยหาเด้อ
กินไม่ได้ ตรงแฮมกับขนมปังไข่ดาว ไข่กรอบ
โอ้ นักมาก
กินไม่บอก ไม่กินเหรอ ไม่กินนะปลามันปูอ่ะ
ปลาตั้งโกก็น้ำเต้าหู้นี่ไงล่ะ ก็กินแต่น้ำเต้าหู้เขาก็มัก
คือบอกหอยมาจิ้มเจียว แซ่บ
อันนี้กินครับ
เอาก็จิ้มเลยแม่โตนะเออ ก็อยู่แต่หนาอยู่
นี่แหละครับกับข้าวบ้านเฮากินฮอดบ้านมันแซ่บอีหลีเด้ กินหลายๆคน กับพี่กับน้อง นี่มีหอดใส่เด้อไก่นี่ ขออนุญาตเอามือหยิบนี่ใส่ไก่
นี่จ้ะ
เนี่ย
บ่แซ่บเลย
แซ่บหลายโพด
เนาะ
มันหลายอย่างที่กินหลายอย่างอยู่
มันจ่อยยวนมันมา ขนมเส้นเป็นตีนไก่กระแสบอยู่ แม่เลยว่าอีหยังน้อมึงเก็บบ่แสบ เป็นบ่หรอเนาะ
มันจะแกงผักขี้เหล็ก
ฉันอยากเอาไปใส่ไม่ต้อง
ทำไมอะแซ่บ
จะเขาเอามา
กินน้ำมันแบบ
โอเคครับเดี๋ยวเอากินข้าวกันก่อนเด้อเดี๋ยว เข้ามาถ่ายคลิปเหมือนกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนแป๊บนึง ปล่อยลั่นเลย
เป็นภาคว่า
เอาโซกันมา
มันจะเนี่ย
พูดเลย
แม่เล่มกินจนผ้าแล้วลูกกู
ของพูดเลย
ฮะ
จานนึงไง
อันเปีย
ของฟ้าเหรอ
เปิ้ลเหรอ
มันบ่กินมัน
เอามีดมา
นั่น
มีได้ไหมหน่อยป่ะ
อย่างเดียว
แม่นี่ตอนยุ่งงานอย่างที่เขากินแม่เล่มกินของมันกับพ่อ
ยังเป็นยัง
กินอยู่ มีดแม่ลูกมีดมาก ใกล้ใกล้บุญตรงนั้นเฮ็ดใกล้ที่ FC
วงวงสังคมมันอยู่บ้านยังมีแต่
บ่อยแม่เฮ็ดที่ FC
เป็นเรื่องได้
ไปไปเฮ็ดเย็นนั่นน่ะ
แต่ วงสังคมมันมีแต่เพิ่นอยู่นะเลือกบ้านมีแต่เพิ่นอยู่บ้าน
วันนี้อบเนาะแกงอบห้องก็มี
เพิ่นอยู่บัดนี้พ่อไปรถดนตรีบัดนี้
อบผู้ฟังอบ เออ
หมู่หลายหลายอย่างเนี่ยกินเป็นไปเด้อแต่ม.1เนี่ยเขาก็ยังกินเป็น มันต้องกินนี่เป็นม.1 ม.2มหาลัยบางอย่างก็กินเป็นบางทีมหาลัย หมู่มาจากต่างจังหวัด
แม่แล้ว แม่ก็พอ
มึงว่ากิน
เลี้ยงแต่อยู่ในข่ายเนาะ กินเขากินหยังก็กินอนามัยเนาะ
เยอะ
โอเคครับเรียบร้อย อิ่มนำสำราญทั่วหน้า เนาะ จะพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับข้าวแซ่บๆแบบนี้จากเชฟตองเดี๋ยวมีมาให้ชมอีกนะครับ มื้อนี้ก็เมนูพระเอกของเราก็คือไก่ดำนะครับ เหลือแต่กระดูกครับผม ไก่ดำอบ นะครับลมร้อนใส่เตาอบลมร้อนเท่านี้นะครับเตาธรรมดาแล้วก็ต้มไก่ นะครับ กับมื้อนี้ผู้ใดบ่มีหมู่กินข้าวก็เปิดคลิปเฮานะครับ ขอบคุณ 72 Subscriber นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมเสื้อตัวเก่าเพราะกินข้าวแลงยังมีเสาเดียวเดี๋ยวสิอาบน้ำนอนแล้วครับผมโอเคสวัสดีครับ